พูดถึงข่าวผ้าเหลืองกับสีกานะ ที่เป็น ข่าวอะนะ คือ ถ้ามันใช่อ่ะ เราก็คิดว่า ไม่ควรทำอะนะ เพราะว่ามันก็จะเป็นบาปติดตัวเปล่าๆ ความคิดเห็นส่วนตัวของเรานะ บางทีคือ กรรมที่มันไม่ดีอ่ะ บางทีอ่ะทำไปอ่ะ มันอาจจะทำให้มีความสุขช่วงแรกๆ แต่ผลกรรมที่ตามมา ถ้าเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมนะ มันจะต้องทุกข์กว่าความสุขที่ได้มาเยอะเลย เราคิดว่ามันไม่คุ้มอ่ะ ก็ บางทีก็ควรจะรู้จักยับยั้งชั่งใจนะ ก็ ถ้าเรารู้จักยับยั้งชั่งใจอะ มันก็จะทำให้เราไม่ทำสิ่งที่มันจะทำให้เราเกิดความทุกข์ภายหลังไง ก่อนจะทำอะไรควรจะคิดว่า เฮ้ย สิ่งเนี้ย ผลจากการที่ทำมามันจะเป็นยังไง ผลลัพธ์อะมันจะเป็นยังไง ในอนาคตอะ ถ้าทำแล้วผลมันจะดีอย่างเงี้ย ก็ควรทำ แต่ถ้าทำแล้วอะ คือผลมันจะไม่ดีอะ ก็ไม่ควรทำ คือบางทีเราคิดว่าคนเรามันก็ยังมีกิเลสอยู่แหละ แต่เราก็ควรจะอยู่เหนือกิเลสอะ รู้จักยับยั้งชั่งใจอะ ถ้าเราไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจอะ มันก็จะทำให้เราแบบอาจจะไปทำอะไรที่มันทำให้เกิดผลไม่ดีต่อตัวเองภายหลังก็ได้ ซึ่งความทุกข์มันจะมากกว่าความสุขเยอะเลยนะ ถ้าเราทำสิ่งที่มันไม่ดีไปอะ อย่างของเราเนี่ย คือ เราถ้ามันใช่นะ เราก็คิดในใจว่า เฮ้ย เรื่องผ้าเหลืองกับสีกา คือถ้ามันใช่เราก็คิดในใจว่า ทำได้ยังไงอะ หลายครั้งที่เราได้ฟังข่าวนะ เราก็คิดในใจว่า โดยเฉพาะสีกานะ เพราะว่าในมุมมองของเราอะ เราก็เอาความรู้สึกของเราเข้าไปนะ เราก็คิดในใจว่า ทำได้ยังไง เพราะว่า มันเหมือนกับว่า เท่าที่เรารู้มาคือ มันเป็นบาปมากเลยนะ แล้วมันไม่คุ้มเลยอะ <coughs> คือ คนที่เขาจะไม่ทำบาปเนี่ย หนึ่งก็คือเขาจะต้อง เกรงกลัวต่อบาป เกรงกลัวต่อผลของบาปว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะเกิดเรื่องไม่ดีทำให้เขาทุกข์ภายหลัง นี่สิ่งที่คือเขาจะไม่ทำเลย แล้วก็สอง ถ้าเขาไม่ทำก็คือเพราะว่าเขาละอายใจต่อการทำบาป ก็คือไม่มีความรู้สึกอยากจะทำเลยอะ คือมีจิตใต้สำนึกที่ดีอะ อันนี้คือเขาก็ไม่อยากที่จะทำบาปเลย อันนี้คือความละอายใจละ แล้วก็ คือ แม่เราอะ เขาก็ สอนเราตั้งแต่เด็กๆเลยนะบอกว่า เนี่ยอย่าไปอยู่ใกล้พระนะ พยายามอย่าไปโดนตัวพระคือเราว่าการที่แม่ สอนลูกอ่ะ ควรจะสอนลูกอบรมสั่งสอนลูกให้แบบว่า ทำอะไรในสิ่งที่ควรและไม่ควรนะ <coughs> คือควรจะสอน <coughs> อย่างแม่เราเนี่ย <coughs> เขาก็มักจะสอนว่า อย่าไปโดนพระนะอย่าไปผู้หญิงอ่ะอย่าไปโดนพระอย่าไปใกล้พระนะ เขาพูดอย่างนี้เลย เขาจะพูดแล้วเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยมันจะเป็นบาปนะ เขาก็จะมักจะสอนอย่างนี้แหละแล้วเราก็จะแบบจำฝังใจเลยนะคือเด็กอะมันจะเป็นอะไรที่แบบว่า คือ ผู้ใหญ่ถ้าสอนอะไรมาเด็กจะจำสิ่งนั้นไง จำฝังใจเลยเราก็จำเลยนะ แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งอะที่ว่าเรา คือพระนั่งอยู่หน้ารถอะนะคือพ่อเราก็ขับรถพระอยู่นั่งแล้วเราเป็นเด็กอะนะแล้วเราก็อยู่หลังรถแล้วเราก็ อยู่หลังท่านแหละแต่ว่าเราก็เอามืออะไปจับบางทีเราเป็นเด็กอะนะเราก็เอามือไปจับที่เบาะที่ท่านนั่งอะแต่ว่าเผลอเราเผลอไปโดนผ้าเหลืองไง เผลอไปโดนผ้าเหลืองปุ๊บเฮ้ยเราก็รู้สึกแบบว่าเฮ้ย มันจะเป็นบาปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เราก็รีบดึงมือกลับเลยอะไรอย่างเงี้ยคือด้วยความที่แม่เราสอนมาไง แม่เราสอนว่าอย่าไปใกล้พระนะผู้หญิงอะ อย่าไปโดนพระอย่าไปใกล้พระนะเป็นสตรีเป็นอะไรอย่างเงี้ยแม่สอนอย่างนี้เลยนะ เราก็คือเวลานั้นเราก็จะพยายามแบบอยู่ห่างๆสำรวมอะ ควรจะสำรวมแล้วก็เวลาเราเดิน ผ่านพระที่บิณฑบาตอะเราก็จะเดินห่างๆแล้วก็ก้มหน้าแล้วก็สำรวม คือสำรวมเลย เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราบางทีเราเจอเราเห็นข่าวอย่างนี้เราก็คิดในใจว่าเฮ้ยทำได้ยังไง เพราะว่า คือเราคิดว่ามัน คือผู้หญิงอะไม่ควรจะไป มีความสัมพันธ์กับพระอะนะ เพราะว่า มันจะเป็นบาปมากอะ ในความคิดเราเลยนะเท่าที่เราได้ยินมามันจะไม่ควรเลย ควรจะสำรวมเวลาเห็นพระอย่างเงี้ยก็ แต่เราก็เคยเจอเรื่องนึงเราก็จะมาเล่าให้ฟังนะก็คือว่า เราก็ คือเราก็เข้าใจว่าพระบางรูปท่านก็ยังมีกิเลสอยู่ท่านก็ตัดกิเลสไม่ได้หรอกเพียงแต่ว่า คือถึงแม้ว่ายังมีกิเลสอยู่แต่เราก็ควรจะยับยั้งชั่งใจนะบางทีเราก็เคยไปที่วัดนึงอะแหละแล้วเราก็ไปทำบุญ แล้วเราก็เคย คือเราก็เคยเห็นแบบว่า รูปนึงอ่ะเขาก็เหมือนกับว่ามองเราแบบว่าตาเยิ้มๆอ่ะ ตาเยิ้มมากเลยจนเราต้องแบบหลบตาเลยนะเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนกับว่า เหมือนกับมีผู้ชายที่เขามาชอบเราอะแล้วเขาก็มองเราตาเยิ้มอะ สายตาเป็นแบบนั้นเลย เราก็พอเราเห็นปุ๊บเราก็หลบเลย เราหลบแล้วเราก็รีบแบบว่าไม่มองเราก็จะไม่มอง แต่ท่านหน้าตาดีด้วยนะ ท่านหน้าตาดีด้วย คือแต่ว่าเราก็ พยายามไม่คิดอะไรเลยแล้วก็สำรวมแล้วเราก็หลบสายตาแล้วเราก็ไม่มองท่านอีกเลย แล้วเราก็ คือเราก็ เดินไปทางอื่นเลยอะ หลังจากนั้นเราก็ แต่เราก็ไม่ค่อยเป็นวัดที่เราไม่ได้ไปบ่อยนะเป็นวัดต่างจังหวัดที่เราแบบ เราไปหาพ่อเรานะที่จังหวัดต่างจังหวัดนะแล้วก็ ไปเยี่ยมญาติเราอะแล้วเราถึงไปวันนั้นเราก็ไม่ได้ไปบ่อยหรอกพอเราไปเสร็จเราก็เห็น พอเราเห็นแล้วเรามันเหมือนกับว่ามันมีปฏิกิริยาเลยว่าเราก็ต้องแบบว่า สำรวมอะแล้วเราก็เดินไปอีกทางนึงอะไรเงี้ย แต่เราก็เข้าใจว่า คือ บางรูปท่านก็ยังมีกิเลสอยู่นะแล้วท่านก็ยังเป็นหนุ่มอย่างเงี้ย นะก็มีกิเลสอยู่อะแต่ว่าถ้าถึงจะมีกิเลสถึงจะ บางที ห้ามความรู้สึกตัวเองไม่ได้แต่ว่าห้ามการกระทำได้ไง ห้ามการกระทำที่ไม่ให้ทำอะไรที่ไม่ถูกไม่ควรอย่างเงี้ยเราห้ามได้ไงใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็ แต่ว่าเราก็ คือเราจะพยายามบอกว่าไม่อยู่ใกล้อ่ะ จะอยู่ห่างๆเลยอะไรอย่างเงี้ย สำรวมมากๆเลยเวลาอยู่ต่อหน้าอะไรเงี้ยเราก็จะก้มหน้าก้มอะไรอย่างเงี้ยไม่มีความคิดที่ไม่ดีออกไปอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเราว่า คือ มันไม่คุ้มอ่ะ คือเพราะว่า <coughs> มันมีความสุขบางทีมันถ้าเราตามใจกิเลสอ่ะมันมีความสุขแป๊บเดียวเองนะ ความสุขไม่นานหรอก แล้วหลังจากนั้นนะ ถ้าเราไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจนะ ความทุกข์อ่ะ ที่ตามมาจากผลกรรมผลบาปที่เราทำไว้อ่ะ โอ้ยมันจะทุกข์กว่าเยอะเลยนะ มันก็ไม่คุ้มนะเพราะฉะนั้นก็ควรจะสำรวมนะ แล้วก็อย่าไปตามใจกิเลสมากควรจะรู้จักตัดกิเลสยับยั้งชั่งใจถึงแม้ว่า คนเราอ่ะกิเลสอ่ะความคิดอ่ะมันมีความคิดไม่ดีมันมีได้เพราะว่ามันยังมีกิเลสอยู่แต่ว่าเราต้องรู้ทันความคิดอ่ะแล้วเราก็ต้องไปตัดมันที่ความคิดเลยอ่ะ ไปตัดมันที่ตรงความคิดเลยอย่าให้กลายมาเป็นคำพูดที่ไม่ดีออกไปอย่าให้กลายมาเป็นการกระทำที่ไม่ดีออกไปเพราะว่าอันนี้คือมันจะส่งผลความทุกข์กลับมาเยอะมากเลย แต่ถ้าเป็นแค่ความคิดอ่ะ แล้วรีบตัดปุ๊บ อันนี้มันก็จะกรรมมันก็จะเบาบางลง